ก้าวสำคัญ ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ที่จะขึ้นสู่เวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก ครั้งแรกกับรถแข่งสมรรถนะสูงสัญชาติไทย สัมผัสเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัย ผสมผสานกับศิลปะแห่งการแข่งรถ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักแข่งได้ทุกมุมมอง เทรา สามารถรับชมกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้แล้ววันนี้ที่ช่อง ทรี บี บี Sports วัน หมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง และทาง เอ ไอ เอส Play หมายเลข สามศูนย์หนึ่ง